สวัสดีค่ะ นี่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะนี่พวกเธอสองคนอ่ะเบาหน่อยได้ไหมเนี่ยฉันกำลังคุยโทรศัพท์ ได้ค่ะได้ค่ะ นี่พวกเธอสองคนเงียบได้ไหมฉันคุยโทรศัพท์อ่ะ
ชิคกี้พายนั่นแหละเงียบ
ใช่ชิคกี้พายเธอเรียบค่ะ
เธอจะมาสั่งฉันแบบนี้ไม่ได้นะเพราะเธอเป็นลูกฉันฉันเป็นแม่
ลูกแล้วทำไมล่ะ
พวกเธอเป็นอะไรเนี่ยทำไมไม่ฟังฉันเลยอ่ะ นี่ถ้าอยากกินขนมนะจะไปกับฉันไหมถ้าไปอ่ะต้องเงียบ
ไม่
เบนนี่ นี่ได้ยินที่ฉันพูดไหม
ชิคกี้พายเธอสั่งอะไรเยอะแยะขี้บ่น
นี่เธอหาว่าฉันขี้บ่นเหรอ
หยุดเลยไม่ต้องพูด
ใช่
ทำไมเธอไม่ให้ฉันเล่น
ไม่รู้แหละพวกเธอจะกินขนมไหมถ้ากินอ่ะก็ต้องหยุดต้องฟังฉัน
เธอไม่ฟังฉัน
นี่งานฉันก็เสียอะไรเนี่ยน่าจะให้คุณนายอ่ะพาพวกเธอมาซื้อนะใกล้จะถึงร้านค้าแล้วถ้าอยากกินอะไรอ่ะลงซื้อเอาเองนะฉันไม่ลงด้วยกดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะถึงร้านค้าแล้วอะ ลงไปซื้อเองเลยนะ ฉันไม่ลงเบนนี่ดูน้องด้วย อ่ะ20 บาทคนละ10 บาท
โอ้ยน้อยมากเลย20 บาทจะไปพออะไรล่ะ
โอ้ยถ้า20 บาทนี่นะเราจะพออะไรก็ถึงตรงนู้น
แล้วจะใช้อะไรเยอะแยะล่ะ20 บาทอ่ะก็คนละ10 บาทอ่ะก็น่าจะพอแล้วป่ะ
ดังดังหนึ่งใบชี้
ใช่เอาใบแดง
จะไม่ประหยัดอะไรเลยเหรอแล้วกินขนมอ่ะจะกินข้าวไหม
กินขนม
ชิคกี้พายเธออย่าบ่นเยอะได้ไหม
ใช่เนี่ยไปเลย
ก็ได้ก็ได้ อ๋อคนละ100
งั้นอันนี้เอาไปด้วยนะ
เด็กๆได้ขนมแล้วอะนั่งแล้วก็เงียบเธอเข้าใจไหมถ้าแม่พูดว่าให้เงียบก็ต้องเงียบเข้าใจไหม
อ้าวทำไมฉันต้องเงียบด้วยล่ะ
นี่เธอรู้ไหมเธอกำลังคุยกับใคร
คุยกับเธอนั่นแหละ
กล้าขนาดนี้เลยเหรอไม่งั้นอะถ้ากลับไปถึงบ้านอะฉันอะจะฟ้องคุณนายเขาจะได้ตีเธอมั่ง
เอาเลยเขาไม่ตีฉันหรอกเอาสิเอาสิ
ฟ้องคุณนายเลยไม่ตีหรอก
อยากจะลองดีใช่ไหมถ้าฉันกลับถึงออฟฟิศเมื่อไหร่นะฉันจะบอกคุณนายเขาจะได้ฟาดเธอสักที
1 hour later.
นี่เธอรู้หรือเปล่าว่าหลานของเธอสองคนอ่ะมันก้าวร้าวมากเลยนะฉันอาจจะคุยโทรศัพท์ มันเสียงดังแล้วฉันบอกให้หยุดปากมันอ่ะสั่งให้ฉันอ่ะเงียบแล้วก็หุบปาก
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกชิคกี้พายเเขาก็แค่คุยกันนั่นแหละ
พานัทนะทำตกอีกแล้วนะ นี่หลานเธอเขาไม่ฟังฉันอ่ะเธอไม่คิดจะทำอะไรบ้างเลยเหรอ เธอจะเข้าข้างหลานแบบนี้ไม่ได้นะคุณนายและเธอรู้ไหมฉันเอาเงินให้เขา20 บาทเขาบอกว่ามันจะพออะไร มันจะเอา100อ่ะ
เธอเด็กน่ะแล้วเงิน20 บาทอ่ะเธอดูตอนนี้สิ20 บาทมันจะไปซื้ออะไรได้
ไม่รู้แหละพวกเธอสองคนอ่ะกินเสร็จแล้วต้องช่วยฉันนี่ คุณนายเธอจะไม่ตอบว่าเลยสักนิดเหรอนี่เป็นนี่
อ้าวเธอคุยกับฉันเหรอชิคกี้พายอ้าวคุยกับพวกเราเหรอ
เธอดูสิเธอเห็นอยู่ใช่ไหม
เขาจะไปรู้อะไรล่ะเธอคุยกับเขาอ่ะเธอก็ไม่ได้ระบุชื่อเขานี่
โอเคโอเค ก็ได้งั้นอ่ะพากันออกไปเลยฉันจะพักผ่อน
ไป
ไป
ไปกันเถอะเบนนี่ไป
จะไปไหนก็ได้ไป
เร็ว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 เบนนี่
ไปแทนที่จะเข้าข้างฉัน ช่วยสั่งสอนหลานก็ไม่ช่วยโหยทุกคนเด็กบ้าเด็กบออะไรล่ะ
โยนมาเล่นเร็วเร็วมา ใครทำตกคนนั้นแพ้นะรับให้ได้เร็ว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 ไม่ต้องโยนแรงสิเดี๋ยวมันจะไปที่ถนนนะ ไทยด้านดูนี่
ตอนที่ตามฉันจับไหม
ฮะ ทำไมปึ๊บ โยนโยนให้เป็น
ไม่ตอนจับนี่มันเจ็บ
โอ้ยจริงเหรอ โอ้ยหาย
ค่อยยังชั่ว ปวดหัวง่วงก็ง่วงขอนอนหน่อยดีกว่า จะได้สบาย เป็นชั่วโมงที่แบบมีความสุขจริงๆเลย ไม่มีใครอยู่
ข้างนอกมันร้อน อุ้ย ไทดัสมานี่มานี่ก่อน นี่ เบนนี่ฟังนะไทดัส เดี๋ยวก่อนฟังดูนู่นหมานี่กำลังนอนอยู่ นี่แกล้งเป็นโยนลูกบอลอะใส่หัวมันเลยนะโอเคโอเคไป
นี่เอ้าจะโยนใส่ฉันทำไมล่ะนี่ทำไมไม่ออกไปเล่นข้างนอกโยนใส่ฉันทำไมเบนนี่ทำไมไม่ไปเล่นที่อื่นล่ะ
โอ้ยชิคกี้พายจะโวยวายทำไมล่ะข้างนอกอะมันอากาศมันร้อนเด็กก็แค่ไม่ได้ตั้งใจอะ
ฉันจะนอนอ่ะไม่ได้นอนแล้วเนี่ยจำไว้เลยนะถ้าฉันสั่งให้เงียบให้หยุดถ้าไม่หยุดอ่ะเธออ่ะก็ไม่ต้องอยู่ที่นี่แล้ว
ง่วงนอนก็ไปนอนข้างบนสิที่นี่ไม่ใช่ที่นอนซะหน่อยเด็กเขาข้างนอกมันร้อนอ่ะเขาอยากเข้ามาพักผ่อนอ่ะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นอ่ะอยากเล่นก็เชิญเลย
อันนี้นั่งได้แล้ว
อุ้ยนั่งเลยลูกนั่งเลย นั่งตามสบายเลยนะเต็มที่เลย เล่นไปเลยเล่นไปเลยอุ้ยนี่เมื่อกี้เห็นหรือเปล่าชิคกี้พายอะ รู้หรือเปล่าว่าเราตั้งใจ
ใช่ เราจะถาม
ใช่เงียบๆไปนะเดี๋ยวชิคกี้พายจะได้ยิน อารมณ์เสียเดินขึ้นไปข้างบนนู่นแล้ว
นี่เทดาเธอหิวข้าวหรือเปล่าเบนนี่หิวข้าวมากเลย
ก็ฉันไม่ชอบกินข้าวเบนนี่กินข้าวคนเดียวได้ไหม
แล้วเทดาไม่หิว
โอ๊ ยจะบ่นอะไรหนักหนาอ้าวมานั่งลงไทยรัฐ เร็วๆข้างล่างไม่ต้องเถียง Sit down โอเค หิวข้าวใช่ไหมเพนนี่ อ่ะ ข้าวกับไข่พะโล้กินเข้าไปสิ จะมองหน้าฉันทำไม
มันไม่อร่อยอ่ะ
รู้ได้ยังไงว่ามันไม่อร่อยเธอยังไม่ได้กินเลยนะตักเข้าไปเบนนี่
มันจะกินได้เหรอชิคกี้พายดำก็ดำน้ำก็ไม่มีดูสิเนี่ย
ใส่ปากเข้าไปใส่ปากเข้าไปอ่ะตักตักไปนี่ กิน
ไม่อร่อย
เนี่ยหิวข้าวแล้วยังจะเรื่องมากอีกอะไรหัวเราะอะไรไทยรัฐ
ไม่เห็นจะอร่อยเลยของแบบนี้ทำไมไม่ไปเทให้หมาล่ะว่าแต่หมาก็คงไม่กินหรอมั้ง เทดาเธอกินไหม
ไม่ มันเหม็น
เฮ้ยมันจะเหม็นได้ยังไงไทยรัฐเธอกินแล้วนะอ่ะมามีจะป้อนอ้าปาก
ไม่
โอ๊ยนี่ทุกครั้งอ่ะฉันทำไข่พะโล้กับไข่เธอยังบอกว่าอร่อยเลย
ทำไมไม่สั่งเบอร์เกอร์ล่ะ
ใช่ใช่เทดัสพูดถูกทำไมไม่สั่งเบอร์เกอร์กับพิซซ่ามาล่ะอาหารแบบนี้ใครจะกินลง
พูดถึงอะไรอ่ะเบอร์เกอร์พิซซ่า
จริงด้วยชิคกี้พายทำให้กินแบบนี้ทุกวันทุกวันเด็กเขาก็เบื่อสิทำไมไม่สั่งพิซซ่ากับเบอร์เกอร์ล่ะ
ใช่ทำไมไม่สั่งพิซซ่ากับเบอร์เกอร์
ไม่สั่ง
เอ้าถ้าพวกเธอมีเงินอ่ะพวกเธอก็สั่งเอาส่วนไข่เนี่ยฉันจะให้ชาเลตกับเชอร์เบลกิน นี่ เถียงดีนะคุณนายงั้นอ่ะเธอจัดการเลยไอ้สองคนเนี้ย
เทดัสมันดีมากเลยเนาะ
ใช่
เห็นสีหน้าชิคกี้พายเมื่อกี้ไหมอ่ะมันโกรธใหญ่เลยนะวิ่งขึ้นไปข้างบนนู่นแหละ
ใช่
อุ๊ยแล้วอย่างเงี้ยเราจะกินอะไรดีอ่ะ
เบอร์เกอร์กับพิซซ่ากับ
จ้า
โอเค
เฟรนช์ฟราย
เดี๋ยววันนี้คุณนายจะเลี้ยงเองพวกเธอทำได้ดีมากเลยนะ
เย้
เดี๋ยวคุณนายจะรีบสั่งให้เลยนะ
เราไปซื้อ
ไปซื้อเหรอโอเคงั้นไปไปเร็วลุกไปเร็วเร็วเร็ว
นี่ทำนั่นทำนี่ก็ไม่ถูกสั่งนั่นสั่งนี่ก็ไม่ถูก แล้วคุณนายก็เหมือนกันนะเป็นอะไรก็ไม่รู้คนอะไรไม่สั่งไม่สอนเด็กตามใจลูกตามใจนั่นตามใจนี่เฮ้ย ทุกคนชิคกี้พายจะทำยังไงดีเนี่ยอุ้ยเบื่อ
อุ้ยข้างนอกร้อนร้อนร้อนเร็ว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 โอ้โห อุณหภูมิ40 องศาแล้วมั้งเนี่ยนี่มันหน้าร้อนหรือว่าหน้าหนาวเนี่ยมานั่งตรงนี้
คุณนายขอเล่นซ่อนแอบทำบ้านกับเทดัสได้ไหม
อุ้ยได้สิลูกเต็มที่เลยนะ
ก็เดี๋ยวชั้น1
เดี๋ยว
2 3มาหาเบม
โอเคได้เลยแต่ว่าตอนนี้คุณนายคอแห้งมากเลยอ่ะคุณนายขอตัวไปดื่มน้ำก่อนนะอยู่ที่นี่นะอยากเล่นอะไร
แล้วก็หิวน้ำ
ตามสบายเลยลูก
แล้วก็หิวน้ำด้วย
โอเคเดี๋ยวคุณนายไปเอาให้จัดไปลูก
ทำบ้าน เทดัสเธอทำตรงนู้นฉันทำตรงนี้ บ้าน
นี่ที่นอนนอนด้วย
อือฮะ นี่ตรงนี้
แล้วก็
เข้าไปเลยเอาอัน
ประตู
นี่ไทดัสน้ำลูก
นี้ ทำนี่
อ่ะกินน้ำโอ้โห
นี่ไงทำบ้านแล้ว
โอ้บ้านหรือปราสาทเนี่ยอ่ะกินน้ำก่อน
โอ้ ว้าว
นี่ไทดัส
ว้าว
ตรงนี้ก็เป็นบ้านได้เลยนะ
ใหญ่มากเลย
นี่ไทดัสก็มาเลย
นี่อันนี้คือประตูอ่ะ
ประตูอยู่ตรงไหนอะ
ประตูต้องอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่ก่อน
จ๊ะเอ๋
เพื่อนฉันมาแล้ว นี่
จะโวยวายอะไรเนี่ย
เอ้าทำแบบนี้ทำไมอ่ะฉันเพิ่งจัดโซฟาเสร็จอ่ะคุณนายแล้วเนี่ยเพื่อนฉันมาแล้วอ่ะโอ๊ยสวัสดีค่ะนี่เก็บเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็ใครจะไปรู้ว่าเพื่อนเธอจะมาก็เด็กเขาบ่นบอกว่าอยากทำบ้านน่ะ
อยู่ไหน เก็บตอนนี้เลยนะนี่ออกมาเลยนะนี่เล่นอะไรแบบเนี้ย
เธอดื้อนะ
เอ้าฉันจะดื้อได้ยังไงคุณนายเธอจัดการเลยเธอเห็นไหมเธอตามใจเด็กอ่ะมันถึงได้ทำแบบนี้ไงฉันเพิ่งจัด สวัสดีค่ะ
แต่มันก็ผิดที่เธอนั่นแหละเธอก็ไม่ได้บอกฉันไว้นะ
มันจะไม่บอกได้ยังไงแล้วเนี่ยเด็กอ่ะทำไมเธอไม่สั่งไม่สอนมันฉันบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่ามันอ่ะทำเฮ้ย
เด็กก็คือเด็กนะอย่าไปถือสามากเลยชิคกี้พาย จะไปไหนก็ไปเดี๋ยวฉันจัดการให้
นี่คุณนายเธอควรจะสั่งสอนเด็กนะไม่ใช่มาสั่งสอนฉันฉันเป็นแม่คน
เอ้าฉันก็เป็นแม่เหมือนกันนะชิคกี้พาย ใจเย็นๆก่อนนะเธอไปหาแขกของเธอเลยเดี๋ยวทางเนี้ยฉันจะจัดการให้แล้วก็เดี๋ยวฉันอะจะสั่งพิซซ่าให้เด็กกินยังไงก็ขอโทษแล้วกัน
ขอโทษ
ไปไหนก็ไป
ขอโทษ
เดี๋ยวก่อนมันหมายความว่าไงอ่ะ ก็แผนทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะฉันอ่ะเป็นคนบอกให้สองคนเนี้ยแกล้งเธอเองไง นี่ โอ้ยไทดัส
อะไรหรอ
เดี๋ยวนี้วันนี้ทำยังไงก็ได้ให้ชิคกี้พายอ่ะโมโหแล้วก็แบบปิ้วว่าโลกับชิคกี้พายสุดถ้าทำได้นะคุณนายจะสั่งพิซซ่าให้กินโอเคไหมโอเคไหมโอเคงั้น
ตกลง
ไปเลยจ้า
ฉันจะออกไปดินเนอร์ข้างนอกงั้นแบบตามใจเลยอยู่บ้านแล้วทำความสะอาดด้วยนะแกล้งดีนักใช่ไหม